เราจะส่งมอบประเทศไทยแบบไหนให้ลูกหลาน แบบนี้ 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 หรือแบบนี้ เราทุกคนต่างมีความฝันอันแสนดีร่วมกัน และอยากนำความฝันนั้นให้ถึงมือพวกเขาอย่างสมบูรณ์ เราเสียเวลาในการเตรียมบ้านเมืองเพื่อลูกหลานของเราไป 4-5 ปีอย่างน่าเสียดาย เราพูดคุยและถกปัญหาบนความต่างของจุดยืน ต่างปัญหา ต่างเหตุผล และไม่มีใครฟังใคร คล้ายหลายเหตุการณ์ทั่วโลก ในแอฟริกาใต้ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคแบ่งแยกสีผิว ที่โคลัมเบียในช่วงสงครามกลางเมือง ที่กัวเตมาลาในสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์รวมถึงหลากหลายวิกฤตความขัดแย้งในไอร์แลนด์เหนือ ไซปรัส อิสราเอล ปาเลสไตน์ แคว้นบาสในสเปน และอีกนานาประเทศที่ประสบเคราะห์กรรมเดียวกัน โศกเศร้า พลัดพรากและสูญเสีย Adam kahane ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนนี้ เขาเดินทางไปทั่วโลกเพื่อเผชิญปัญหาเหล่านั้น เขาคลุกคลีต่อสู้กับปัญหา พยายามทำความเข้าใจ และหาแนวทางแก้ปัญหาที่เป็นไปได้จริง ด้วยสันติวิธี ด้วยการเรียนรู้สมดุลระหว่างอำนาจและความรัก เขาค้นพบและผสมผสานทฤษฎี หลักการ วิธีการ เครื่องมือ และประสบการณ์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว กลายเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหา ด้วยการสร้างความร่วมมือระหว่างผู้นำชุมชน ผู้นำองค์กร ผู้นำศาสนา ผู้นำประเทศ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมถึงผู้คนในประเทศต่างๆเหล่านั้น ได้ใช้มันทะลุทะลวงปัญหา เมื่อวิกฤตและปัญหามาถึงทางตัน ด้วยศักยภาพของพวกเขาเหล่านั้นเอง โดยกระบวนการวาดภาพอนาคตที่ร่วมกำหนดด้วยทุกคน ที่นี่ เมืองซึ่งร่มเย็น สันติสุข อัดแน่นไปด้วยรอยยิ้ม ผู้คนทั่วโลกขนานนามว่า Land of Smile ความรัก ความเชื่อ ความศรัทธา เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นที่นี่ ประเทศไทย และมันได้เกิดขึ้น เผาผลาญบ้านเมือง สูญเสีย สูญหาย ความตายและการพลัดพราก ผู้คนในดินแดนแห่งรอยยิ้ม หม่นเศร้า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยิ้มกันยังไง
เดินไปบนถนน ที่ผู้คนวันนี้หายไป คนที่เคยควักไขว่ ก็หายไป หายไป มองไปยังผู้คนที่เคยส่งยิ้มให้กันและกัน เห็นแยกเขี้ยวหวีฟัน อยากฆ่ากันให้ตาย พรุ่งนี้ เราจะยิ้มกันยังไง
เรายังคงตกอยู่ในฝันร้ายในวังวนที่ต่างดิ้นรนหาทางออก เราต้องช่วยกันฝ่าฟันฝันร้ายเหล่านั้นให้จงได้ เราไม่ใช่กลุ่ม ไม่ใช่คณะบุคคล ไม่ใช่องค์กรที่จะมาคาดหวังผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงใดกับกิจกรรมครั้งนี้ เมื่อ 20 ปีก่อน เขาเคยเดินทางมาที่นี่ และพบว่ามันต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับวันนี้ และวันนี้เขามาอีกครั้งกับภารกิจการรับฟังอันยิ่งใหญ่ มาพูดคุยและใช้เครื่องมือของเขาชี้เป้าสิ่งของที่อยู่ในดวงตา และขอร้องให้พวกเราคนไทยทุกคนได้ลงมือเขี่ยด้วยสองมือของพวกเราตนเอง เขาฝันถึงปาฏิหาริย์ที่เป็นจริง และฝันให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นด้วยมือและหัวใจของคนไทยทุกคน Adam kahane เป็นใคร ทำไมคนไทยต้องฟัง หรือแค่เป็นคนฝรั่ง จะหวังมาแก้วิกฤตไทย อดัมมิอาจบังอาจ อาสาแก้ปัญหาให้ ก็เพียงหวังจริงจากใจ ให้ไทยได้ไขทางตัน จากเรื่องโรคร้ายได้พบ ประสบการณ์เคยสร้างสรรค์ กู้บ้าน กู้เมือง กู้สถานการณ์ปาฏิหาริย์ทางตันมันก็คลี่คลาย วิถีสันติเปิดกว้าง หนทางรุนแรงแห้งหาย Scenarios to Shape ประเทศไทย ขอมอบด้วยใจ Adam kahane และนับเรื่องจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับ Adam kahane นักออกแบบสันติวิธี ผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมแห่งการแก้ปัญหาที่ยิ่งซับซ้อนและรุนแรงในโลกยุคปัจจุบัน กับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครั้งแรกในเมืองไทย ในงานสัมนา เราจะส่งมอบประเทศไทยแบบไหนให้ลูกหลาน โดย Adam kahane และ Steve Atkinson